ขอชื่นชม คณะที่มา ร่วม ในการสัมมนา พูดคุยคิดและทำร่วมกันโดย มีท่านอาจารย์ทั้งสองคืออาจารย์สายพิรุณเพิ่มพูนกับ อาจารย์นงรักชัยเสโน มาเป็น ผู้ที่ให้ กำลังใจ ช่วยดึงช่วยพยุง ช่วยพากันคิด แล้วก็สรุปงานต่างๆที่ออกมา ตามประเด็นหัวข้อที่ได้กำหนดไว้ ซึ่งที่มาทั้งหมดนี้มีทางบุคลากรเก่าและก็ที่มาใหม่ เพื่อทำความคุ้นเคย รู้จักกันไว้ แล้วก็เราจะได้ทำงานร่วมกันโดยมีเป้าหมายที่ตรงกัน แต่จังหวะการก้าวย่าง <coughs> ก็ขอให้เราก้าวย่าง ด้วยความมั่นใจ สนใจ ในสิ่งที่เราทำ ทางมหาวิทยาลัยไม่มี การอบรมพัฒนาบุคลากรประเภทแบบอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยมี ก็น่าเสียดายว่า ชาวมหาจุฬาส่วนใหญ่ ไม่ค่อยจะรู้จักกัน ในระดับสายอาจารย์เนี่ยขึ้นเข้ามาใหม่ๆเยอะ อาจารย์ต่ออาจารย์ต่อคณะเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้จักกัน ยกตัวอย่างเช่น กระผมและอาตมาภาพเนี่ยอยู่ในส่วนกลางอยู่ ก็เห็นอาจารย์ที่มาใหม่เยอะ แล้วก็บุคลากรที่เป็นเจ้าหน้าที่ในกองต่างๆมากด้วยกัน เขาก็ไม่รู้จักเราเราก็ไม่รู้จักเขา ก็ไม่รู้จะโทษใคร ก็เลยต้องโทษตัวเองว่าเยอะๆว่าไม่ขึ้นเวทีเอง พักหลังนี่ผมหรืออาตมาภาพไม่ค่อยได้ขึ้นเวที ถ้าได้ขึ้นเวทีจับไมค์ประชาสัมพันธ์ในงานใหญ่ๆ ทุกคนก็จะรู้จัก แต่มองว่าพักหลังนั้นไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆไม่ได้ปรากฏตัวใหญ่ๆเป็นทีม backup เป็นบุคคลที่อยู่หลังต้นเสามากกว่า จึงไม่ค่อยรู้จัก กันและกันเนี่ยก็ทำให้โอกาสในการที่จะ ปะทะกันหรือสังสรรค์ในเรื่องที่ดีนี่งามเกี่ยวข้องกับการพัฒนา มันไปด้วยกันได้โดยบรรยากาศแห่ง คำว่าลูกมหาจุฬา มันก็จะจางหาย กันไป สำนักงานพระสอนธรรมก็คำนึงถึงเรื่องนี้แหละในการที่จะพัฒนางานเพื่อให้คนรู้จักกันก่อน พอรู้จักคนรู้จักกันแล้วก็จะมาทำอะไรล่ะ เราก็ออกมาออกแบบกัน งานของเราก็ไม่ได้งานอะไรใหม่ ก็ 3-4 ครั้งที่เรามาพูดคุยกันส่วนใหญ่ก็มาพูดเรื่องเก่า แล้วก็มีเรื่องเติมกำลังใจ แนวทางในการที่ทำงานร่วมกัน เพราะว่าเป้าหมายในการที่ทำงานร่วมกันก็คือความสำเร็จในงานที่มหาวิทยาลัยมอบหมาย ซึ่งมีผมเป็นหัวหน้าหน่วยงานเนี่ย ก็พยายามคิดอยู่เสมอว่าจะทำอย่างไรให้ คณะของเรา ได้มีชุดความรู้ แล้วก็มีความกระตือรือร้น สนใจ ในงานที่ตนเองได้ทำ ก็เลยต้องมี โครงการแบบนี้เกิดขึ้นโดยโครงการนี้ก็ไม่ทำขึ้นลอยๆ มันก็อยู่ในแผนพัฒนาบุคลากรของสำนักงานที่เรา ได้วางยุทธศาสตร์เอาไว้ ว่าต้องมีการพัฒนาบุคลากร แล้วก็ในด้านของประกันคุณภาพ แต่ละหน่วยงานก็จะต้องมีตัวชี้วัดถูกถามเรื่อง การพัฒนาบุคลากร ใน สำนักงานในกองที่เราทำ ซึ่ง 3-4 กองที่มาด้วยกันก็ได้ประโยชน์ไป ได้ประโยชน์ไปมีใบ วุฒิบัตรเป็นหลักฐาน ที่จะไปส่งงานประกันคุณภาพ ทางนี้ก็ต้องอยู่ในแผนของ ในหน่วยงานนั้นๆว่าวิธีการที่จะพัฒนาบุคลากรของกองในหน่วยงานนั้นน่ะ จะทำด้วยวิธีใด ดังนั้นที่มารวมกันทั้งหมดนี้ เราก็ได้องค์ความรู้มากมายได้กำลังใจเติมกำลังใจ ในการพบเห็นกัน คาดว่าคงสนุกสนานเพราะว่ามีตัวอย่างให้ดูก็ชอบใจอยู่ <laughs> นี่ วิทยากรนุ่งเกงขากล้วยนะ <laughs> สนุกสนานพระเขาคงไม่สนุกสนานเขานะ จิบ ทำชากาแฟไป ก็ทำให้เกิดประโยชน์ เยอะแยะมากมาย ผมในฐานะที่ดูแลงานนี้อยู่ก็มีความสุขใจทุกครั้ง เมื่อทำงานแล้ว ก็จะได้ดีใจทุกครั้งเมื่อมีการพัฒนาแบบนี้ ตัว กระผมเองหรือข้าพเจ้าเองเนี่ย มันเนี่ยตอนนี้มันติดอยู่หนึ่งเรื่อง ซึ่งมัน หาเพื่อนคิดทำงาน ชิ้นสุดท้ายที่คาดว่าจะทำติดตั้งเอาไว้เนี่ย คุยกันปีสองปีเนี่ยมันเห็นแนวทางแต่มันไม่มี คนช่วยทำงานความรับผิดชอบที่ได้ประกาศเอาไว้ในคณะกรรมการดำเนินงานว่า ต้องการที่ทำให้คณะสงฆ์เกิดความเข้มแข็ง ด้วยหลักสูตรพระบริหารการนิเทศนะ ซึ่งหลักสูตรนี้เสร็จการฝึกอบรมเสร็จ ติดตั้งบุคลากรประจำเขตพื้นที่การศึกษาประจำ วิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ หน่วยงานที่รับผิดชอบพระสอนศีลธรรมดูแล ในจังหวัดต่างๆเนี่ยมันก็จะเดินได้ด้วยลำพังสงฆ์เอง เพราะทุกวันนี้ทำอะไรก็ไม่เสร็จทำอะไรก็ไม่เสร็จ พอมานึกถึงเรื่องนี้แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ที่พยายามจะขับเคลื่อน ก่อนที่ตัวเองจะหมดอายุ <laughs> หมดอายุการทำงาน ไม่ได้หมดอายุไขในโลกนี้ หมดอายุการทำงานนะปี2ปีเนี่ยมันก็จะหมดอายุรู้ตัวเองว่ามันจะหมดอายุการทำงานในช่วงนี้ นะตอนนี้มันกำลังค้างอยู่บนยอดเขา นะที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครบอกว่าย้ายความโง่มันค้างอยู่บนยอดเขา ตอนนี้ตัวเองกำลังความโง่กำลังค้างอยู่บนยอดเขา เพราะที่ผ่านมาทำอะไรแล้วมองเป้าหมายพา เจ้าหน้าที่บุคลากรใต้บังคับบัญชาเนี่ยพากันไป พระศรีธรรมพานีคิด แล้วก็ ลองต้าเขาจะเป็นคนถอดรหัสแล้วก็ช่วยกันทำ คิดทำคิดทำอย่างเงี้ย มันก็สำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนไป แต่ว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันอยากจะให้สำเร็จ ตอนแรกบอกว่าปีนี้อยากจะอย่างน้อย หลักสูตรเสร็จวิธีการฝึกอบรมเสร็จ รับสมัคร คัดเลือก พระบริหารการนิเทศที่จะติดตั้ง ในเขตพื้นที่ ต่างๆเนี่ย รู้สึกว่ามันยังไม่เสร็จ นะป่านนี้มันยังไม่เสร็จเนื่องจากว่า มันค้างอยู่ มันไม่โฟ งานที่ผ่านมาคิดแล้วมันไปได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปได้แต่งานนี้มันค้างตึงอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงมันบรรยากาศไอ้โควิดนี่แหละ มัน drop ไปเฉยๆ2 ปี แล้วมันก็ตอนนี้มันก็ค่อยๆคืบคลานความคิดไปอีก นะก็พยายามที่จะพาไปให้ถึงนั้น นะก็ต้องพึ่งวิทยากร ที่ปรึกษาทั้งสองช่วยในการผลักดันแนวความคิด ให้มันสำเร็จให้มันสำเร็จให้ได้ ก็รู้สึกว่าตัวเองย่ำอยู่ในงานเก่าๆรู้สึกมันเบื่อ มันเบื่อ นะมันเบื่อเขาจึงบอกว่า ถ้า3 ปี 4 ปีเปลี่ยนงานเนี่ยมันจะทำให้ความคิดตัวเองเนี่ยมัน ฉับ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 ขึ้นไป เวลาเราเป็นลูกวัดเราก็คิดแบบลูกวัด เวลาเราเป็นหัวหน้า ฝ่ายหัวหน้ากองเราก็คิดเพื่อที่พัฒนางาน เวลาเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราก็มองที่มุมมองกว้างยิ่งขึ้น ตามลำดับของการงานและก็อายุ ที่เราทำงานเนี่ย มันก็จะมองเป็นขั้นเป็นตอน พออะไรที่มันทำซ้ำๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่า มันจะพาคณะทำงานไปไม่รอด ถ้าหัวหน้าไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นตัว ไม่ ทำงานที่ท้าทายพอเนี่ย ก็ทำให้คนในหน่วยงานมันนิ่ง ก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นนะลูกน้องนิ่งทุกคนเลย นิ่งทุกคนเลยเพราะว่าอะไรงานที่มัน เป็นอาหารโอชาที่เขาต้องแก้ มันแก้เสร็จแล้วมันไม่ 100% แต่มันได้แก้มันเดินถูกทางแล้วเนี่ย มันไม่มีเมนูใหม่ๆเข้ามาเสิร์ฟเนี่ย มันทำให้สมองฝ่อไม่ความคิดมันไม่ก้าวหน้า มันจะ คิดไฟต่ำ <laughs> คิดไฟต่ำ มันไม่คิดในเชิงบวก อันเนี้ยมันก็เป็นเหตุทำให้ แรงกระตุ้นเนี่ยมันเกิด มันเป็นพลังไม่พอในการกระตุ้น ในแง่ของความคิดเชิงบวก นะท่านมาในที่นี้มันได้กระตุ้น การอบรมการได้ฟังวิทยากรมันเกิดการกระตุ้นทำให้เรามีไฟลุกขึ้นมา โดยเฉพาะไฟที่มันมอดไป2 ปีที่เราไม่ได้เข้ามาสำนักงานทำงานนะ ประชุมทางออนไลน์แล้วก็ทำงานทางออนไลน์ มันรู้สึกว่ามันซบเซา พอเปิดมา มีโอกาสที่จะทำให้เราพบกันได้รู้สึกว่าความคิดเราของเราก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาอีก ก็หวังว่าสิ่งที่ถูกกระตุ้นเนี่ยมันก็จะไป จุดประทีปจุดเทียนที่ เรา กำลังจะมอดไหม้ให้มันลุกโชติช่วงขึ้นมา เดินทางทำงานต่อไปอย่างมีพลังและ มีความหมายและมีคุณค่าในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นก็ ขอฝากงานที่เราทำ ก็พยายามทำให้การของคณะสงฆ์ในเรื่องของพระสอนนิธรรม ที่เรารับผิดชอบให้มีความเข้มแข็งในที่สุดมันจะมีความมั่นคง ช่วยกันเพราะว่างานประเภทนี้ มันไม่มีโบนัสไม่มีแรงจูงใจอะไรให้ทำ ไม่มี อะไรอะตอบแทนอะไรมันไม่มีหรอก ไม่มีแต่ว่ามีอย่างเดียวคือเรา สร้างความเข้มแข็งให้กับ องค์กรในทางพุทธศาสนาโดยผ่านการทำงานของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยมีแผนที่การเดินทางมีวิธีการทำงานมีเครื่องไม้เครื่องมือ นะแล้วทุกคนก็ตั้งใจทำอย่างเงี้ยมันทำให้ ภาพรวมของ โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็งานมันก็หลากหลายตอนนี้มันท้าทายและหลากหลายเนื่องจากว่า คนเข้ามาลุมที่มหาจุฬา แล้วลุมแล้วเราทำไม่ทัน ทำให้ไม่ทัน จะทำให้ทันก็พวกเราต้องช่วยกัน ขับเคลื่อนในส่วนของภูมิภาครับไม้กันต่อก็จะมีงานใหญ่ๆเยอะแยะมากมาย ที่เตรียมเอาไว้เพื่อให้เราได้ขับเคลื่อนกันในส่วนของภูมิภาคในส่วนของท้องถิ่นก็หวังว่า เราจะได้ช่วยผลักดันโครงการพระสอนธรรมที่เรารับผิดชอบเนี่ยให้มันเจริญรุ่งเรืองนะฮะ รับปากแล้วก็ทำนะอย่างเช่นเมื่อวานได้บอกว่า เราเป้าหมาย 95% ในการเบิกงบประมาณนิติพัฒน์เนี่ย ก็บอกรองต้าว่าในฐานะที่คุมแผนก็ให้มัน 100% ไปเลยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เพราะมีคนทำแล้ว คนทำแล้ว อันนั้นมันก็ต้องตื่นตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่งพยายาม ทำตามหา ลง ไปตามชุมชน นะ ผู้ว่าชัชชาติปลุกเรานะวิ่งทุกเช้าอ่ะ ทุกเช้าวิ่งไปด้วยตรวจงานไปด้วยแล้วเราจะมนุษย์เป็นมนุษย์สำนักงาน นะรอเขามารอเขามานะไม่ได้กินเรายุคนี้นะ ไม่ได้กินหรอก เราต้องไปหางาน มารอให้ คนอื่นมาเสิร์ฟเราเป็นลูกพี่นั่งสำนักงาน ไม่ประสบความสำเร็จหรอก ฉะนั้นเราก็ต้องขับเคลื่อนโดยวิธีที่เราจะต้อง active ตัวเองสักหน่อยหนึ่งลงไปพื้นที่ ดูว่าบุคลากร ในจังหวัดตัวเองใครทำอะไรบ้างมันมีอยู่แล้วอ่ะ ทะเบียนสถิติมันมีอยู่แล้ว อย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราช่วยทำนั้นเราก็ได้ตัวป้อนมหาจุฬาด้วย นะพระสอนนิธรรมก็คุยได้เลยนะ ว่ามาเรียนที่นี่มีตังค่าเทอมแน่ เพราะมีข้อแม้คุณจะต้องไปสอนศีลธรรมเดือนละ 2,500 เนี่ย นะ10 เดือน 25,000 มีค่าเทอมแน่ๆ นะเรียนด้วยมีค่าเทอมด้วยมีข้อแม้ต้องทำงาน ให้มหาจุฬาคือทำงานให้กับ พุทธศาสนานั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พูดคุยกันมาแล้วแล้วก็ขอบอกฝากนะว่าตั้งใจทำงานทำให้เต็มที่อย่าออมแรง อย่าออมแรง ทำไป อยู่ที่ไหนก็ช่วยทำประโยชน์ให้กับ สถานที่นั้นให้เต็มที่ ให้มีความภาคภูมิใจ ไม่ใช่นั่งตัวไหนแล้วก็ด่าหน่วยงานตัวเองเนี่ยอันที่สมควรที่จะผูกคอตาย <laughs> นะ ทำงานแล้วกินเงินเดือนตัวนี้แล้วด่าหน่วยงานตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยนะแสดงเราไม่มีความภาคภูมิใจนะ อธิการบดีท่านบ่นว่า มีบุคลากรขอลาออก เหตุผลในการขอลาออกบอกว่า อยากจะไปทำงานที่ท้าทาย เอ๊ะสงสัย งานมหาจุฬาแต่ละกองมันไม่น่าท้าทายเรื่องไงก็ไม่รู้นะ บอก จะไปหางานที่ท้าทายอธิการบดีท่านก็ขำนะต่างๆนี่งานก็เยอะแยะนะ แต่บอกไม่ท้าทายมันก็เรื่องแปลกอยู่นะ นำไปออกไปไหนเนี่ยมันก็ โฆษณาสถาบันเราไม่เต็มที่นะสีชมพูเนี่ย ผมไปที่ไหนผมก็จะเอายี่ห้อมหาจุฬาอยู่วัดเอายี่ห้อวัดไป ถ้าอยู่มหาจุฬาเอายี่ห้อมหาจุฬาไป ทำอย่างนี้มาตลอดตัวเอง ถ้าอยู่วัดก็เจดีย์ขาววัดประยูรไป โฆษณาเจดีย์ยูเนสโก ไป ถ้าอยู่มหาจุฬาก็โฆษณา เลือดสีชมพูมาจากมหาจุฬา ลูกสมเด็จพ่อ พระปิยมหาราช ก็ โฆษณาประชาสัมพันธ์สถาบันของเรา ดังนั้นก็เอาแค่นี้แหละนะขอหอมปากหอมคอท่านจะได้กลับอนุโมทนา อาจารย์สายวิรุณเพิ่มพูนอาจารย์นงรักชัยศรีโน แล้วก็หนุ่มน้อยหนุ่มลำปาง มาช่วย ในการเป็นวิทยากรด้วยอะไรด้วยเป็นผู้อาวุโสในการที่ขับเคลื่อนงานด้วยกันขออนุโมทนา วิทยากรที่ปรึกษาของเราที่ทำงานอย่างเต็มที่ให้กับพวกเราอยู่เบื้องหลัง แล้วก็มา ช่วยทำงานขับเคลื่อน ในส่วนตรงนี้ด้วยก็ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของหลวงพ่อบันแหลมมาสังสิทธิ์ของ คนจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมทั้งพระเดชานุภาพ ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์ผู้สถาปนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คุณงามความดีทุกท่านที่ได้บำเพ็ญกันไว้ จงรวมเป็นตบะเป็นพระปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ทุกรูปและทุกคน จงเจริญรุ่งเรือง ในบวรพุทธศาสนาในสมาชีพหน้าที่ที่ทำส่วนตัวของทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากภัยพิบัติอันตรายทุกๆประการ ให้ถึงซึ่งความไพบูลย์งอกงามในชีวิตหน้าที่อาชีพและการงาน ครอบครัวของท่าน อยู่เบื้องหลังอยู่เย็นเป็นสุขมีความประสงค์จำนงสิ่งใดไว้ ขอความประสงค์จำนงนั้นจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทุกกันทุกรูปทุกคนเธอ ปิดประชุม เดินทางปลอดภัย สัทธาโสเทภวันตุเต